สวัสดีค่ะบ้านแนนเบเกอรี่นะคะ วันนี้นะคะชวนทุกคนมาแต่งคัพเค้กกันอีกแล้วนะจ๊ะ ก็วันนี้นะคะ ลูกค้าบอกว่าเอาธีมแบบออกแนวหวานๆนะคะ แนนก็เลยจะทำชมพูหวานๆให้ลูกค้านะจ๊ะ ขั้นแรกนะคะ <laughs> เราก็ผสมวิปปิ้งครีมก่อนเลยจ้า อันนี้เป็นครีมชมพูที่เหลือไว้เมื่อวานนะคะแนนก็เลยเอามาผสมนะคะ จะได้สีชมพูอ่อนๆหน่อย แล้วเดี๋ยวจะมีหยอดเพิ่มอีกจิดหนึ่งนะคะ ค่อยๆหยอดนะคะ เวลาผสมสีเนี่ย เวลาเข้มแล้วมันแก้ยากนะคะ แต่ถ้าอ่อนเรายังเพิ่มได้นะคะ ค่อยๆเพิ่มนะคะ ก็ป่นไปเลยสิคะป่นนะคะผสมไปเลยจ้าโอ้ยอุ้ยอุ้ยน้องมีความหลุดมือนะคะ คือมันเย็นใช่ไหมพอมันเย็นปุ๊บมันก็มีไอน้ำมันก็เลยหลุดมือนะจ๊ะ นี่ ก็เดี๋ยวเราจะมาปาดลงบนเค้กนะคะ ทุกคนไม่ต้องงงนะคะ ว่าเอ้ยทำไมหน้าเค้กของแนนเป็นอย่างนี้ พอดีว่าแนนลืมใส่กลิ่นลงในเค้กนะคะแนนก็เลยทำเป็นน้ำเป็นน้ำกลิ่นของแนนนะพรมลงไปนะคะ เทคนิคนี้เคยทำมารอบหนึ่งแล้ว ปรากฏว่า work นะคะ เค้กก็คือหอมอร่อยละมุนเหมือนเดิมนะคะ ก็จะใช้วิปปิ้งครีมนะคะ น้ำเปล่านะคะ แล้วก็กลิ่นผสมนะคะ แล้วก็มาพรมลงบนเค้กนะคะ ก่อนพรมนะคะแนนก็จะเจาะเค้กให้เป็นรูๆหน่อยนะคะ ให้น้องเขาซึมเข้าไปข้างในนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็ปาดครีมนะคะ ปาดไปเลยจ้า เก็บโค้งเก็บขอบไปเรียบร้อยนะคะ ทุกคน วันนี้นะคะ ใช้หัวบีบ 2D นะคะ ในการบีบครีมสีขาวนะจ๊ะ เดี๋ยวสลับกับสีชมพูนะคะ ชมพูนี้จะเป็นชมพูอีกโทนหนึ่งนะคะ จะทำชมพูเข้มขึ้นมาอีกโทนหนึ่งนะจ๊ะ เพื่อที่ว่าให้ตัดกับสีครีมเป็นสีพื้นของเราเนาะ จะได้แบบตัดๆหน่อยเห็นไหมเห็นเปล่านี่สวยนะ ตัวนี้เป็นหัวบีบ 6B นะคะ ทุกคน 6B นะคะ เกาหลีนิยมมากไอหัวบีบเบอร์เนี้ย เพราะว่าเขาแต่งแนวมินิมอลเนาะ นี่ ก็เราจะแต่งด้วยช็อกโกแลตอะไรเงี้ยธรรมดาทั่วไปนะคะ หัวจงหัวใจรอยจุ๊บ แล้วก็ดอกไม้แล้วก็ dark นะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ ลูกค้าก็บอกโอเคนะคะ ลูกค้าชมมาแล้วว่าสวยน่ารักนะคะแนนก็ปลื้มใจค่ะทุกคน ไปแล้วนะจ้าบ๊ายบายจ้า ฝากช่องไว้ด้วยนะคะทุกคน